เคนนี่ทำบ้าอะไรวะ ฉันบอกแล้วว่ามีบางอย่างในห้องนี้ แล้วมันก็คือห้องเชือดคน เอานี้ดีกว่า เฮ้ยแท้โอ้โห เออ ฉันคิดว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ เฮ้ย นี่มันหนังโรคจิตชัดๆบางทีฉันไม่น่าส่งคลีเมนไทน์มาเลย ห้องนี้มันต้องทำให้ฝันร้ายแน่ๆ โอ้พระเจ้า คนพวกนี้เป็นอะไรกันไปหมดนะ คุณพระช่วย นี่เขาชำแหละคนตรงนี้เหรอ ไอ้เลวโรคจิตพวกมันทุกคน คุณกำลังจะคิดบ้าทำอะไรนะ ก็เอาครอบครัวฉันกลับมาสิ แล้วคุณจะทำยังไง เดินไปแล้วก็เอาปืนเข้ามางั้นเหรอ นั่นก็แผนที่ดีนะ เฮ้ย แม่กับแอนดี้คุยอะไรกันนานจัง ทำไมไม่ให้ฉันกินมื้อนั้นเสร็จก่อนที่จะเอาฉันออกมาจากโต๊ะนะ อย่างน้อยก็นะ แดน นายมาทำอะไรข้างนอกโรงนาเนี่ย ป้าก็แค่ออกมาดูรอบๆตามที่นายบอก เหรอ ออกมานั่งข้างนอกทั้งที่อากาศเป็นอย่างเงี้ยนะ แม่บอกว่าเราไม่ควรจะเก็บพวกนั้นมีชีวิตไว้นะ แล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหาด้วย เลือกไว้สักคนแล้วก็ฆ่าที่เหลือทิ้งซะ ผมไว้ชีวิตได้แค่คนเดียวเองเหรอ ไม่ใช่เด็กนะ มันไม่พอที่จะไปทำการค้าได้ โอ้บางทีเนี่ยจะจับตาดูมันไว้ลี
When I let one think they can just walk right out, they never even look down.
ลีตั้งสติไว้แดนนี่อยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยจับตาดูไว้สิ กูกลัวเฮ้ย ซะ เรียบร้อย โอ้โห ทำไงกับบ้านนี้ดีวะเนี่ย เฮ้ย นายเห็นแล้วใช่ไหมนายเข้าใจแล้วนี่ใช่ไหม นายมีฉันได้นะ นี่คือสิ่งที่โลกมันเป็นตอนนี้ นายให้ส่วนหนึ่งของนายและคนอื่นก็สามารถอยู่รอดได้ ฉันน่าจะฆ่าแกซะตอนนี้เลย ที่นายฆ่าผู้หญิงในป่านั่นก็เพราะเธอกำลังจะบอกทุกอย่างใช่ไหม คุณยังไม่พร้อมที่จะได้ยินมันเลย ผมก็เลยต้องหยุดเธอไว้ คุณต้องไว้ชีวิตผม ถ้าคุณฆ่าผมเนื้อนี่มันจะปนเปื้อนและคุณก็จะกินมันไม่ได้ แกมันแปดเปื้อนอยู่แล้วแกจะไม่ฆ่าฉันหรอก เหมือนที่แกไม่ฆ่าโจลีนแกมันไม่กล้าทำอะไรหรอกแกมันก็แค่ขี้ขลาด ไม่ พระเจ้าไม่แคจ้า ไปเถอะเดี๋ยวฉันดูแลคีเมนไทให้ เคนนี่ ต้องวิ่งไปจริงๆเหรอ โอ้ย คารี่ ลี ทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันเห็นพวกคุณไม่กลับมานาน พวกเขาโจมตีเรา ผมรู้อยู่แล้ว ผมบอกคุณแล้วว่าพวกเขาเชื่อใจไม่ได้ บ้าเอ้ย แล้วพวกมันตอนนี้มีกันเท่าไหร่ แค่2คน ลารี่ตายแล้ว แล้วพวกเขาตัดขามาเพื่อมาให้พวกเรากิน บ้าจริง แล้วคนอื่นๆโอเคไหม พวกมันได้ตัวดักและแคทจ้าไว้ในบ้าน ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยว่าเคนนี่อยู่ที่ไหน เอาล่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเรากำลังไปช่วย ประตูหน้าอันตรายเกินไป ไปดูรอบๆแล้วดูว่าข้างหลังเข้าได้ไหม ฉันจะไปดูเคนนี่ก่อน มีอาวุธหรือเปล่า ฉันไม่ออกมาแน่ถ้าไม่มีมัน เบนอยู่ใกล้ฉันไว้นะ และลีระวังตัวด้วย เอาปืนพกด้วยเว้ย โอ้ย ไม่ ได้โปรดพระเจ้าไม่ หุบปาก แล้วเขาจะไม่เป็นไร มีบางอย่างเกิดขึ้น เดี๋ยวฉันจะไปเอาเด็กแล้วจะไปดูด้านหลัง ไม่ ได้โปรดอย่าเอาลูกฉันไป ไปกันเถอะคุณผู้หญิง นั่งลง ฉันไม่อยากทำร้ายพวกเธอ แอนดี้ แดนนี่ นั่นเธอเหรอ เกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น ใช่ นี่ผมเอง โอ้ พระเจ้า มานี่สิ ปล่อยฉัน ลี ถอยไปอย่าเข้ามา เธอเพิ่งไปสอดแนมมารอบๆใช่ไหมล่ะ ปล่อยเธอไป เบรนด้า ลีได้โปรดอย่าเข้ามา เบรนด้าไม่เอาน่า คุณไม่อยากทำมันหรอก ไปซะ แล้วปล่อยพวกเราไว้อย่างนี้ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ฉันพูดจริงๆนะ คิดสิว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ มันไม่ควรจะจบงี้นะ ฉันจะฆ่าเธอซะลี ปล่อยฉันไปเถอะ ถอยไป อย่าทำอะไรโง่ๆ ปล่อยเธอไป เบรนด้า ได้โปรดฟังเขาเถอะ ฉันจะทำมัน ได้โปรด ฉันไม่อยากจะฆ่าเธอนะลี ได้โปรดอย่าทำให้มันแย่ไปกว่านี้เลย ก็แค่หยุด ได้โปรดเถอะหยุดหยุดเถอะหยุดนะ พวกมันเอาตัวดักไปแล้วเคนนี่อยู่ไหน ฉันบอกว่าอย่าขยับไงตูด อย่าทำร้ายเขา โอ้พระเจ้า ปล่อยเขาไปบ้าเอ้ย มันจะไม่เกิดขึ้นหรอก แอนดี้อย่าหุบปาก โอ้พ่อ แอนดี้ พวกแกคิดว่าแกเป็นใครวะ ดูสิ่งที่พวกแกทำสิ ใจเย็นๆ ใจเย็น เพื่ออะไร ทั้งหมดที่เราต้องการก็แค่น้ำมันเท่านั้นเอง โอ้เย่ เฮ้ย ปืนอยู่ไหนวะ โอ้ ปืน ลุกขึ้นมา โอ้ โอ้ ลิลลี่ นั่นคือทั้งหมดที่แกมีแล้วเหรอลี แกมันห่วยวะ
You ain't shit!
มันจบแล้ว
It's over!
ยำเอ้ย ตราบใดที่แดนและแม่ยังออกไปได้ พวกแกต้องโดนแน่คอยดู พวกเขาทั้งคู่ตายแล้ว นายทำอะไร กูถามว่ามึงทำอะไร อย่ามาเดินหนีกูไปนะลี กลับมานี่แล้วจบมันซะ กลับมานี่แล้วสู้กับฉันอย่างลูกผู้ชายลี ลี พวกมันกำลังเข้ามา ลี ไปกันเถอะไปกันแล้ว ลี โอ้โหโคตรดราม่า